ว่าทานยังไงนะคะถามว่าทานยังไงขอแนะนำนะคะการทานง่ายมากๆจริงๆการทานสมุนไพรนะคะบอกนิดนึงว่าไม่มีหลักตายตัวนะคะหลายคนวิตกกังวลวิตกจริตว่าเอ๊ะฉันจะทานชายังไงให้ได้ ผลลัพธ์ที่ดีเอ๊ะฉันทานผิดไหมฉันเป็นโรคนี้ฉันทานได้ไหมฉันเป็นแบบนี้ฉันทานได้ไหมชี้แจงนิดนึงนะคะการทานสมุนไพรนะคะจริงๆไม่มีหลักว่าคุณจะทานตอนไหนแต่มันจะมีบอกว่าทานตอนไหนที่ดีที่สุดแค่นั้นเองแต่ไม่ได้บอกว่าเอ้ยถ้าทานตอนนี้ล่ะมันทานได้แต่มันออกฤทธิ์ได้ไม่ดีที่สุดแค่นั้นนะคะไม่ได้เกี่ยวว่าทานแล้วมันจะไม่ออกฤทธิ์ทานแล้วมันจะไม่เห็นผลไม่ใช่นะคะแต่ ช่วงจังหวะใดที่ร่างกายของเราอะค่ะ มันว่างอะคุณเข้าใจไหมคะสมมุติว่าเราตื่นตอนเช้าอะร่างกายเรายังไม่ได้รับอาหารร่างกายเรายังไม่ได้รับอะไรเลยอะค่ะ การดูดซึมอะค่ะมันจะง่ายและมันจะดีมันจะสามารถดูดซึมได้ไวและดีที่สุด เราจึงแนะนำให้ทานตอนท้องว่างแค่นั้นเองค่ะแล้วก็ตอนร้อนไม่มีใครทานชาตอนเย็นนะคะเพราะมันไม่ใช่ชาเย็นที่มีคาเฟอีนโอเคไหมคะมันคือสมุนไพร 100% ที่ทำในรูปแบบของชาชงเพราะฉะนั้นการทานต้องทานตอนร้อนเพราะมันจะดูดซึมได้ง่าย